อาหารปลาซากุระ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่ VOS News ค่ะ วันนี้มีประเด็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้กลับมาติดตามในพื้นที่ภาคใต้เหมือนเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องของสุขภาพกันก่อนค่ะ เมื่อวานนี้มีเวทีหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นจากสสสแล้วก็ร่วมกับเครือข่ายมูลนิธิเพื่อการไม่สูบบุหรี่ค่ะ จัดอบรมสัมมนาให้กับสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันกระตุ้นเรื่องของจิตสำนึกการไม่สูบบุหรี่ในสังคม โดยการนำสื่อมวลชนมาเป็นแกนหลักในการทำงานเดินกิจกรรมในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ค่ะ จัดการสัมมนาสื่อมวลชนภาคใต้ ประเด็นหัวข้อร่วมกันสร้างสังคมปลอดบุหรี่เพื่อการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ ระบุว่ามีตัวเลขภาคใต้นะคะ พบผู้สูบบุหรี่มากที่สุดในประเทศไทยค่ะโดยเรื่องนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และที่ปรึกษาสำนักควบคุมการบริโภคยาสูบกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็บอกว่าสถานการณ์การติดบุหรี่ในประเทศไทยหรือว่าการเสพบุหรี่ในประเทศไทยขณะนี้พบว่าอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงค่ะโดยตัวเลขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยทางรัฐบาลไทยในยุคนั้นได้มีการออกพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพให้กับผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์หลักของพรบคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ก็คือการคุ้มครองผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ให้ได้รับอันตรายจากผู้ที่สูบบุหรี่เช่นการออกพรบไม่ให้สูบบุหรี่ในที่สาธารณะในร้านอาหารหรือสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านรวมไปถึงการจัดพื้นที่ให้ผู้สูบบุหรี่โดยเฉพาะโดยเรื่องนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตบอกค่ะว่าในการบังคับใช้พรบฉบับดังกล่าวเนี่ยที่ผ่านมาพบว่ายังไม่มีผลเท่าที่ควรเพราะว่ายังพบตัวเลขเรื่องของการฝ่าฝืนการสูบบุหรี่ในสถานบริการต่างๆโดยเฉพาะในเขตหัวเมืองเศรษฐกิจซึ่งในผลสำรวจก็พบว่ามีการติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ในที่บริเวณดังกล่าวจริงแต่ในขณะเดียวกันในทางปฏิบัติก็ยังพบผู้สูบบุหรี่อยู่เพราะว่าการบังคับพรบคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่ยังไม่เข้มแข็งแล้วก็ยังไม่เด็ดขาดเท่าที่ควรส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ผู้สูบบุหรี่นั้นเนี่ยนะคะทางด้านของนายศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตบอกค่ะว่าต้องมารณรงค์ให้กับคนที่สูบบุหรี่ว่าจะมีผลเสียผลกระทบอย่างไรที่เกิดขึ้นเพื่อให้เห็นความสำคัญของการไม่สูบบุหรี่นั่นเองไปฟังเสียงสัมภาษณ์เรื่องนี้จากศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตกันค่ะ
ฮะคือพรบ ไม่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะในในประเทศไทยเราเรียกว่าพรบคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่นะครับวัตถุประสงค์คือ เอ่อ ไม่ให้คนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยจะต้องได้รับควันบุหรี่ที่คนอื่นสูบนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยจริงๆมันก็ผ่านตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มสถานที่ที่ห้ามสูบบุหรี่นะครับการที่เจ้าหน้าที่ที่รักษากฎหมายไปดูแลกฎหมายจริงๆเนี่ยทำกันน้อยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายขณะนี้มันมันยังซับซ้อนอยู่นะฮะไปเราไปเจอคนทำผิดเนี่ยมันต้องเอาตำรวจไปด้วยตำรวจต้องเอาเอาคนจำเลยไปที่ สถานี นะโรงพักกระบวนการปรับเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย หลายประเทศจริงๆหลายประเทศเขาก็เจอปัญหาแบบเดียวกันเขาก็เลยแก้กฎหมาย นะฮะในลักษณะว่าไม่ต้องใช้ตำรวจละ ใช้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขไปเจอคนฝ่าฝืนกฎหมาย ก็ออกใบสั่ง แล้วไปปรับนะฮะแต่ว่ากฎหมายขณะนี้ยัง ยังไม่ได้ผ่านการเห็นชอบของสภานะครับซึ่งถ้าเราปรับกระบวนการบังคับใช้กฎหมายให้มันง่ายขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการไปบังคับใช้กฎหมายที่มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นะ
ขณะเดียวกันเวทีนี้นะคะก็พบตัวเลขของสถานการณ์ผู้ที่สูบบุหรี่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะโดยเรื่องนี้ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณฑาเก่งการพาณิชย์ค่ะอาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเป็นคณะทำงานการสำรวจการสูบบุหรี่ในผู้ใหญ่ระดับโลกนะคะจากภาควิชาสุขศึกษาและพฤติกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลบอกเขาว่าสถานการณ์การบริโภคยาสูบในพื้นที่ของประเทศไทยเราค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะถึงแม้ว่าในห้วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายพื้นที่หลายภูมิภาคจะมีสถิติที่ลดลงแต่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะพบว่าถึงแม้จะมีการรณรงค์อย่างมากในห้วงเวลาที่ผ่านมาแต่ตัวเลขของผู้ที่สูบบุหรี่ในพื้นที่ภาคใต้เราก็ยังคงสูงอยู่เนี่ยนะคะมีตัวเลขที่น่าสนใจค่ะที่พบว่าอัตราการสูบบุหรี่เนี่ยนะคะในพื้นที่ของประเทศไทยเราอย่างเพศชายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์ห้า ล้านคนในขณะที่เพศหญิงอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แสนคนภาพรวมของผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำสูบทุกวันเลยนะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็ยังมีสัดส่วนการได้รับควันบุหรี่หรือว่าบุหรี่มือสองจากคนที่ไม่สูบนั่นแหละค่ะหรือว่าคนที่สูบไปพ่นให้กับคนที่สูบนี่นะคะก็พบว่าบุหรี่มือสองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ค่ะจะอยู่ในบ้านผู้ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่ก็คือคนที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าเป็นลูกก็ตามนอกจากนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณฑาบอกอีกค่ะว่าสาเหตุที่ ตัวเลขของผู้ที่สูบบุหรี่ในพื้นที่ภาคใต้เราเนี่ยนะคะ มีตัวเลขของผู้สูบบุหรี่มากที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆของประเทศเนื่องจากว่าหนึ่งเรื่องของราคาบุหรี่ในพื้นที่ภาคใต้มีราคาบุหรี่ที่ถูกกว่าภูมิภาคอื่นๆเนื่องจากบ้านเรามีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ผิดกฎหมายหรือบุหรี่หลบเลี่ยงภาษีเข้ามาตามแนวตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็แล้วแต่ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซียหรือว่าแม้กระทั่งฝั่งประเทศพม่าก็ตามจะพบตัวเลขเรื่องของการลักลอบนำเข้าบุหรี่ผิดกฎหมายหรือหนีภาษีเข้ามาเป็นจำนวนมากนั่นกลายเป็นอีกสาเหตุหลักเลยนะคะที่ทำให้ประชากรสูบบุหรี่ในพื้นที่ของภาคใต้เราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าไม่มีทีท่าว่าจะลดลงนั่นเองค่ะแล้วก็เวทีการสัมมนาสื่อมวลชนในพื้นที่ของภาคใต้นะคะในช่วงของวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีตัวเลขที่น่าสนใจนะคะที่มีการนำไปเผยแพร่ให้กับสื่อมวลชนเพื่อเป็นตัวกระตุ้นนะคะในการที่จะรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้มีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านดรมณฑาเก่งการพาณิชย์อาจารย์จากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและก็เป็นคณะทำงานรณรงค์เรื่องของการไม่สูบบุหรี่ด้วยไปฟังกันดูค่ะ
สำรวจอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นการสำรวจในการบริโภคในผู้ใหญ่เนี่ยนะคะระดับโลกซึ่งซึ่งเราได้รับทุนต่างประเทศทำเนี่ยอันนั้นเราสัมภาษณ์ตัวจริงทำให้อัตราสูบเนี่ยจะสูงอยู่ที่ ยี่สิบสี่ อันนี้คือของประเทศ แต่ของภาคใต้เนี่ยอย่างที่เห็นคือข้อมูลสามเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ห่างจากภาพรวมประเทศ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาคที่ถือว่าอันตรายที่ที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆคือที่ที่เจอในการสำรวจคือเริ่มเนาะอายุเริ่มเนี่ยคือแปด แปดขวบ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มจากที่ลองใช่ไหมคะเช่นบุหรี่เอ่อไปพ่อแม่ให้ไปซื้อหรือบางทีไปหยิบของผู้ใหญ่มาสูบอย่างเงี้ยค่ะหรือก็มีบ้างที่เด็กไปแอบแอบดึงเวลาที่พ่อแม่ให้ไปซื้อแล้วก็ดึงไว้สูบเองนี่แหละค่ะภาคใต้นี่แหละเป็นภาคที่อัตราการสูบบุหรี่สูงที่สุดนะคะในขณะที่เฉลี่ยของประเทศยี่สิบสี่ใช่ไหมคะเอ่อภาคใต้สามสิบก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานก็ยี่สิบสามเองอะถ้ามองในแง่ของยุทธศาสตร์ต้องทำงานกับภาคใต้ก่อนจะทำให้อัตราการสูบบุหรี่ภาพรวมเนี่ยลดลงก็ก็พ้นเนื่องจากเราเราเชื่อว่าสื่อเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีคิดว่าบทบาทของสื่อน่าจะทำได้ดีเพราะยิ่งสื่อท้องถิ่นทำไงเราจะเข้าถึงในภาคชนบทมากขึ้นนะคะเพราะว่าภาคใต้เนี่ยจะเป็นภาคที่เราก็เห็นภาพชัดเจนว่าเรายังมีช่องว่างการทำงานกับชุมชนในพื้นที่ชนบทมากนะคะฉะนั้นสื่อน่าจะช่วยเราได้ค่ะ
ค่ะ เป็นตัวเลขที่ไม่อยากจะติดอันดับเลยนะคะสำหรับตัวเลขของจำนวนผู้สูบบุหรี่มากที่สุดค่ะของภูมิภาคโดยเฉพาะภาคใต้เราตัวเลขสถิตินี้ไม่เคยลดลงเลยนะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าการทำงานของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในห้วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาจะทำงานกันอย่างเต็มที่แต่ว่าภูมิภาคอื่นเนี่ยเขาลดลงไปแล้วแต่บ้านเราภาคใต้เนี่ยต้องช่วยกันละค่ะเรื่องของรณรงค์การไม่สูบบุหรี่โดยเฉพาะหัวเมืองเศรษฐกิจที่ถึงแม้ว่าจะพบป้ายห้ามสูบบุหรี่แต่ก็ยังพบการละเมิดอยู่เรื่องนี้ก็ต้องฝากความเอาจริงเอาจังของเจ้าของสถานประกอบการนั้นๆรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตำรวจด้วยละกันค่ะนอกจากนี้ในเวทีเดียวกันนี้เนี่ยนะคะก็มีการนำเอาผู้ที่ เคยสูบบุหรี่ค่ะ แล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างมากจากการสูบบุหรี่นั่นก็คือการเป็นมะเร็งหลอดเสียงค่ะ มาแชร์ประสบการณ์มาเผยแพร่เรื่องของผลกระทบที่เขาได้รับภายหลังจากการสูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็ก เรียกว่าสูบกันมาตั้งแต่วัยหนุ่มแล้วแหละค่ะ จนกระทั่งวัย ห้าสิบ ต้องสูญเสียหลอดเสียงไป เนื่องจากว่าเป็นมะเร็งหลอดเสียงนั่นเอง มาเล่าประสบการณ์นี้ให้เราได้ฟังกันด้วย ไปลองฟังกันค่ะว่าการใช้ชีวิตของเขาลำบากแค่ไหนอย่างไร แล้วถ้ากลับไปได้เขาจะสูบบุหรี่หรือไม่ไปฟังกันค่ะ
ก็ สูบ บุหรี่มาตั้งแต่ อายุสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดปี จนกระทั่ง มาเลิก ตอนอายุห้าสิบสูบเยอะ วันหนึ่งกับ วันหนึ่งก็สองกว่า ยี่สิบม้วนกว่า ตอนนั้นก็ เสียงแหบไม่มีเสียงก็ ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งต้องเลือกแหละผ่าตัด หรือว่าฉายแสง หมอก็บอกว่า ถ้าคุณผ่าตัด คุณจะยืดอายุไปได้อีกนาน ผมก็ตัดสินใจก้าวผ่าตัด ทุกวัน เจอเด็กวัยรุ่นตามสูบบุหรี่ผมว่าเด็ก เด็กๆเอ้ย การสูบบุหรี่ ดูตัวอย่างลุง สูบบุหรี่ มันจะอย่างน้อยก็เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งตับเป็นมะเร็งปอดเป็นมะเร็งไม่ลุงเป็นมะเร็งกล่องเสียง พยายามเลิกแล้ว พยายามเลิกแล้ว การเลิกบุหรี่ไม่ยากถ้าอยากมีชีวิตอยู่กับครอบครัวนานๆ คุณเลิกแล้ว ผมกลับบ้านตั้งแต่ ครั้งแรกกลับไปบ้าน ทิ้งหมดเลย หยุดเลย หยุดไม่สูบตั้งแต่วันนั้นจนบัดนี้
คุณหมอที่ทำงานศึกษาเรื่องของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่บอกว่า มีเพียงอย่างเดียวค่ะ ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะ กระตุ้นเลิกสูบบุหรี่ได้มากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของใจค่ะ ไม่ใช่เรื่องของยา ไม่ใช่เรื่องของลูกอม ไม่ใช่เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นเรื่องของใจ ถ้าใจคุณเข้มแข็งพอ คุณก็เลิกสูบบุหรี่ได้ค่ะ มาร่วมกันรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ร่วมกันนะคะคุณผู้ชม